ไปกันใหญ่ประเทศไทยไม่ได้มีแร่ลิเธียมถึง 14.8 ล้านตันอย่างที่เข้าใจกัน
ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน
สำหรับ EP นี้นะครับทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวอีกหนึ่งข่าวที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้มีการปล่อยข่าวนะครับจากหลาย ๆ ที่เลยว่าประเทศไทยพบแร่ลิเธียมกว่า 14.8 ล้านตัน มากสุดเป็นอันดับ 3 ของโลก โดยการสำรวจจากกระทรวงอุตสาหกรรมที่เร่งสำรวจจนพบแร่ลิเธียม 2 แหล่งนะครับนั่นก็คือแหล่งเรืองเกียรติและแหล่งบางอีตุ้ม จังหวัดพังงา โดยล่าสุดนะครับมีการออกมาชี้แจงจากกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ว่าแร่ 14.8 ล้านตันนั้นไม่ใช่แร่ลิเธียม โดยเป็นแหล่งแร่หินแข็งในพื้นที่แหล่งเรืองเกียรตินะครับ ซึ่งมีปริมาณทางธรณีของทรัพยากรแร่ หรือว่า Mineral Resource นะครับอยู่ที่ 14.8 ล้านตัน ที่เกรดลิเธียมออกไซด์เฉลี่ยอยู่ที่ 0.45% หรือมีปริมาณลิเธียมคาร์บอเนตเทียบเท่านะครับประมาณ 164,500 ตัน หากเหมืองนี้มีการออกแบบแผนผังการทำเหมืองอย่างเหมาะสม และแร่ลิเธียมเหล่านี้นะครับหากสกัดออกมาได้เนี่ยจะสามารถใช้ประโยชน์ได้แค่ 25% ซึ่งกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่นะครับยังชี้แจงอีกว่าคำว่า mineral resource มีความหมายถึงปริมาณทางธรณีของทรัพยากรแร่ ที่แตกต่างจากคำว่า lithium resource ซึ่งหมายถึงปริมาณของทรัพยากรโลหะลิเธียม ดังนั้นการนำข้อมูลปริมาณทางธรณีของทรัพยากรแร่ไปเปรียบเทียบกับปริมาณของทรัพยากรโลหะลิเธียมแบบต่างประเทศจากสื่อหลายๆสำนักนะครับก็จะทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนว่าประเทศไทยมีแร่ลิเธียมมากเป็นอันดับต้นๆ สำหรับชนิดแร่ที่พบในประเทศไทยนะครับ จะเป็นแร่เลพิโดไลต์ซึ่งลักษณะจะคล้ายๆแร่อเมทิสต์นะครับหรือว่าอัญมณีสีม่วงที่หลายๆคนนิยมกันนะครับโดยจะพบในหินเพกมาไทต์และมีความสมบูรณ์ของลิเธียมหรือเกรดลิเธียมออกไซด์เฉลี่ย 0.45% ซึ่งแม้ความสมบูรณ์จะไม่สูงมากนะครับแต่ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์มากกว่าแหล่งลิเธียมหลายแห่งทั่วโลกและมีความเป็นไปได้ที่จะมีการพัฒนาเทคโนโลยีในการแต่งแร่ที่มีความสมบูรณ์ดังกล่าวให้คุ้มค่า อีกทั้งแร่ลิเธียมนะครับยังมีความสัมพันธ์กับแหล่งแร่อื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือแร่ดีบุกและธาตุหายากอื่นๆซึ่งประเทศไทยนะครับเป็นแหล่งดีบุกสำคัญในอดีตจึงมีความเป็นไปได้ที่จะพบแหล่งลิเธียมเพิ่มเติมหากมีการสำรวจเพิ่ม ทางกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับยังทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าปัจจุบันมีผู้ได้รับอาชญาบัตรพิเศษเพื่อสำรวจแร่ลิเธียมจำนวน3แปลงในพื้นที่จังหวัดพังงาและมีคำขออาชญาบัตรเพื่อสำรวจแร่ลิเธียมในพื้นที่จังหวัดอื่นอีกเช่นจังหวัดราชบุรีจังหวัดยะลา โดยกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เร่งรัดให้เกิดการสำรวจแร่ลิเธียมและแร่หายากเพิ่มขึ้นในประเทศไทยมีข้อมูลพื้นฐานสำหรับการทำเหมืองลิเธียมเพื่อรองรับการเป็นฐานการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคต่อไป ก็ถือว่าเป็นการทำความเข้าใจกันใหม่นะครับสำหรับการสำรวจพบแร่ลิเธียมในประเทศไทยแต่ส่วนตัวนะครับก็คิดว่าอาจจะไม่มีผลกระทบอะไรมากนักนะครับเพราะว่าช่วงต้นสัปดาห์นะครับที่เคยเกริ่นไปว่าปัจจุบันแร่ลิเธียมนะครับมีราคาลดลงไปมากแล้วซึ่งลดลงเกือบ6เท่าจากปีที่แล้วเลยนะครับอีกทั้งอุตสาหกรรมเหมืองแร่นะครับของประเทศไทย ก็หายลงไปมากนะครับและมีการปิดเหมืองค่อนข้างเยอะแล้วอันนี้ไม่ทราบสาเหตุตรงๆนะครับแต่ว่าส่วนตัวนะครับคิดว่าน่าจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากมายพอสมควรเช่นกันซึ่งประเทศไทยนะครับไม่เพียงแต่มีเหมืองแร่ทางอุตสาหกรรมเท่านั้นนะครับยังมีเหมืองแร่รัตนชาติหลายแห่งนะครับที่ทำการปิดเหมืองไปแล้วเนื่องมาจากแร่หมดครับซึ่งแร่รัตนชาติหลายๆชนิดของประเทศไทยนะครับก็มีมูลค่าสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดไม่ว่าจะเป็นทับทิมจากจันทบุรีแซฟไฟร์จากจันทบุรีหรือว่าแซฟไฟร์จากจังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้ทั้งนั้นต่อให้ประเทศไทยเราไม่ได้ผลิตแร่ลิเธียมมาใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเองก็มีบริษัทผลิตแบตเตอรี่ชั้นนำของโลกนะครับมาตั้งฐานการผลิตแบตเตอรี่ที่ใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าแล้วโดยมีทั้ง byd CATL S-Volt NV Gotion และอื่นๆและจากการตั้งฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากหลายๆค่ายในประเทศไทยนะครับก็มีสิทธิ์ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าที่จำหน่ายในประเทศไทยหลายค่ายมีการปรับราคาให้ถูกลงเช่นกันซึ่งสังเกตจากทางฝั่ง Ora Good Cat นะครับที่ออกมาเปิดตัว Ora Good Cat เวอร์ชั่นผลิตในประเทศไทยที่มีการปรับราคาลงแล้วนะครับรวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าค่ายอื่นๆอย่าง neta หรือ mg นะครับที่เตรียมเปิดตัว neta V2 เวอร์ชั่นผลิตในประเทศไทย รวมถึง mg นะครับที่เปิดโรงงานผลิตแบตเตอรี่ในประเทศไทยและเตรียมติดตั้งในรถยนต์ไฟฟ้ารุ่น MG4 Electric เป็นรุ่นแรกและจะใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าในเครือของ mg รุ่นอื่นๆในอนาคตซึ่งก็คาดว่าจะมีการเปิดตัวนะครับและมีการปรับราคาอีกครั้งเร็วๆนี้แน่นอน หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน Neo Tech Thailand อย่าลืมวันนี้